มบัติ ที่บางทีเราทำผักอะไรนะทำอาหารผักรวมใช่ไหมทุกอย่างเห็นไหมมันก็จะแบบได้ทุกสีเลยมันก็จะบำรุงทั้งหมดนะคะทีนี้สลับกันบ้าง สีอะไรต่อ สีอะไรต่อ
เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ เอาฝั่งนี้ก่อนค่ะ ใครจะเป็นคนจับคะฝั่งนี้
ใครจับฝั่งนี้
นี่ค่ะพี่สมัย สีแดง
สีแดง
ทีนี้เดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังบ้างนะคะสีแดง
เดี๋ยวขอบอลหน่อยค่ะ จ้ะเดี๋ยวขอบอล
สีแดงสีแดง
สีแดงผักผลไม้ที่เป็นสีแดง
ผลไม้สีแดง ด้านนอกหรือด้านในก็ได้นะคะ
เชอร์รี่
เชอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ว่าต้อง
อะไรนะ สีแดงด้านในหรือด้านนอกก็ได้ แตงโม แอปเปิ้ล เชอร์รี่ไปยังไปแล้ว
เชอรี่ไปแล้ว
พริก
ค่ะพริก
อะไรสีแดง มีเยอะมากเหมือนกันนะสีแดง
ระกำ
ระกำ ระกำสีแดงใช่ไหม โอเค
เปลือก แดงแต่เปลือกผิวแต่เนื้อ แต่เนื้อไม่ใช่สีแดง
อะไรบ้างสีแดงเยอะมากเลยที่เหลือ
เมื่อกี้ระกำทีนี้สลัด
สละ สละ
สละเปลือกแดง
ตะโขบ อะไรสีแดงคนหนูคิดไว้ก่อนเลยนะ อะไรสีแดง
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ผักหรือผลไม้ที่เป็นสีแดง
เม็ดของถั่วลิสงถั่วลิสงข้างในจะเป็นสีแดง
เม็ด โอเค แก้วมังกรข้างในสีแดง
สีแดงเนาะ